สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพามาดูต้นฝรั่งหงเป่าสือนะครับ นี่นะครับศัตรูที่สำคัญอีกตัวหนึ่งของ เอ่อฝรั่งหงเป่าสือ นั่นก็คือ เอ่อบรรดาพวกมดแดงนั่นเองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับมดแดง คือนอกจากจะมาทำรัง อยู่บนต้นฝรั่งแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า ใบของฝรั่งนะครับ ก็จะโดน มดแดงนะครับ เขาน่าจะปล่อยกรดหรือว่า แทะนะครับ แทะกัดกินใบนะครับ แต่หลักๆแล้วน่าจะมาจาก น้ำกรดของตัวมดแดงนะครับ เพราะว่าตัวมดแดงเนี่ยเขาจะ มี ก้นที่ สะสม น้ำเปรี้ยวไว้นะครับ เป็นกรดนะครับ เขาจะทำให้ใบฝรั่งของเราเนี่ยเป็นรอย แบบนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เขาก็จะทำการม้วน ม้วนใบนะครับ ม้วนใบเพื่อที่ว่าจะทำเป็นรังของเขานะครับ นี่นะครับมากันเต็มเลยนะครับ ก็จะทำให้ ผลผลิตของเราเสียหายได้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือว่าดอกของเราที่บานอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ คาดว่าคงจะ ได้ผลแต่คงจะไม่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นผลแล้วก็คงจะ มีความลายนะครับ ก็จะโดนบรรดามดแดงเนี่ย
Okay.
ไต่แล้วก็อาจจะกัดแทะนะครับ ก็จะทำให้ฝรั่งของเราเนี่ยเป็นรอยนะครับ นี่นะครับก็ เดี๋ยวก็จะต้องจัดการครับ
Okay.
นี่นะครับก็นอกจาก นี่นะครับนอกจากกิ่งนี้แล้วนะครับ ก็กิ่งอื่นๆนะครับเขาก็ไปเดินไปทั่วนะครับนี่นะครับ เขาจะไปกัดตามกิ่งอื่นๆด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็พวก ใบก็จะหงิกหมดเลยนะครับเนี่ยนี่นะครับ บรรดา ใบพวกนี้ก็จะหงิก หงิกหมดเลยนะครับ ก็ พวกมดแดงเนี่ยเขาจะเดินไปทั่วทั้งต้นเลยนะครับ
Okay.
นี่นะครับก็ นี่นะครับเขาก็จะเดินมาแบบนี้เลย แล้วก็เดินไปทั่วต้นเลยนะครับ เสร็จแล้ว เขาก็ กัดนะครับ แล้วก็ นี่นะครับเขาก็พยายามกัด กัดใบของเรานี้นะครับเป็น เป็นรอยหมดเลยนะครับ ก็ถือได้ว่า พวก มดแดงเนี่ยสร้างความเสียหาย ให้กับต้นฝรั่งได้เยอะพอสมควรเลยนะครับก็ นำมาเตือน เพื่อนๆไว้นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ทำการปลูกฝรั่งนะครับโดยเฉพาะมือใหม่นะครับอาจจะไม่รู้นะครับว่า มดแดงนะครับ มดแดงก็เป็นศัตรูตัวหนึ่งที่สำคัญของ ฝรั่งหงเป่าสือนะครับ จริงๆก็อาจจะอยู่ที่ต้นฝรั่งอื่นๆด้วยนะครับอาจจะเป็น พวก กิมจู หรือว่า ฝรั่งแตงโมหรืออะไรก็ตามถ้า สภาพแวดล้อมเหมาะสมนะครับเขาก็จะมาทำรังอยู่ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับโอ้โหมดแดงเต็ม เต็มหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องจัดการนะครับ ครับก็ฝรั่งตอนนี้ก็กำลังออกดอกนะครับ นี่นะครับออกดอก นะครับตรงนี้ก็กำลังจะบานนะครับ โอเคครับก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็คือจะเตือน เพื่อนๆไว้นะครับว่าให้ระวังมดแดงด้วยนะครับ
Okay.
ตอนนี้เป็นช่วงฤดู ฝนจะเข้าหน้าหนาวนะครับมดแดงก็จะหารัง ขยายรังนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ